อริยสัจหมายถึง ความจริงอันประเสริฐ หรือความจริงของพระอริยะ เป็นหลักคำสอนสำคัญในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสู้และทรงแสดงเป็นหนทางพ้นทุกข์ประกอบด้วยสี่ข้อ ได้แก่ ทุกความทุกข์หรือภาวะที่เป็นทุกข์ซึ่งหมายถึงสภาพที่ทนได้ยากทั้งกายและใจเช่นความเกิดแก่เจ็บตายความผิดหวังพลัดพรากจากสิ่งที่รัก เป็นต้น ทุกข์ในอริยสัจ สี่ คำว่าทุกข์ในอริยสัจสี่เป็นความจริงอันประเสริฐข้อแรกที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ และตรัสสู้หมายถึงภาวะที่ทนได้ยาก ซึ่งเป็นสภาพที่บีบคั้นกดดันทำให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ และเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตต้องประสบ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการเข้าใจทุกอย่างถูกต้องเป็นหนทางนำไปสู่ความหลุดพ้น เพราะหากเราเข้าใจทุกข์โดยละเอียด จะสามารถละเหตุแห่งทุกข์ และนำพาชีวิตไปสู่ความดับทุกข์ได้ หนึ่ง ความหมายของทุกข์ ทุกข์ตามหลักอริยสัจสี่ไม่ใช่เพียงความทุกข์ทางกายหรือใจแบบชั่วคราวเท่านั้นแต่หมายถึงสภาพแห่งความไม่สมบูรณ์ความไม่เที่ยงแท้และความเป็นภาระที่ต้องแบกรับอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าได้จำแนกทุกข์ออกเป็นหลายระดับ ดังนี้ ทุกข์ทางกาย ทุกขเวทนา และทุกข์ทางใจ โทมนัสเวทนา ทุกขเวทนาความเจ็บปวดทางกายเช่นปวดหัวเจ็บป่วย อุบัติเหตุ โทมนัสเวทนาความเจ็บปวดทางใจเช่นความเศร้าความทุกข์ใจการสูญเสีย ทุกข์จากสังขาร สังขารทุกข์ เป็นทุกข์ที่เกิดจากสภาวะที่ไม่เที่ยงหรือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เช่น ร่างกายที่เสื่อมสลายตามวัย ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ความไม่แน่นอนของชีวิต ทุกข์ในรูปแบบของไตรลักษณ์ พระพุทธศาสนาสอนว่าทุกข์เป็นหนึ่งในไตรลักษณ์หรือสามลักษณะของสรรพสิ่ง ได้แก่ อนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไม่อยู่คงเดิม ทุกขัง เป็นทุกข์ การเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดความทุกข์ อนัตตา ไม่มีตัวตนแท้จริง ไม่มีสิ่งใดที่เราควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ สอง ประเภทของทุกข์ตามอริยสัจ สี่ ทุกข์จากธรรมชาติของชีวิต สภาวะทุกข์ เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติและไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ได้แก่ ชาติทุกข์ทุกข์จากการเกิด ชราทุกข์ทุกข์จากความแก่ มรณทุกข์ทุกข์จากความตาย โสกปริเทวทุกข์โทมนัสอุปายาสทุกข์จากความเศร้าโศกเสียใจการพลัดพรากจากคนที่รัก ทุกข์ที่เกิดจากความไม่สมหวัง ปกิณกทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งที่รัก ต้องพบกับสิ่งที่ไม่ชอบใจ ปรารถนาอะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจ ทุกข์ที่เกิดจากขันธ์ห้า ขันธ์ทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า เบญจขันธ์ ขันธ์ห้า เป็นตัวทุกข์เพราะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและไม่เที่ยงแท้ ได้แก่ รูปขันธ์ร่างกายที่เสื่อมไป เวทนาขันธ์ความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉย ฮ่าฮ่า สัญญาขันธ์ความจำได้หมายรู้ที่ไม่แน่นอน สังขารขันธ์ความคิดปรุงแต่งที่เปลี่ยนไปตลอดเวลา วิญญาณขันธ์การรับรู้ที่เกิดขึ้นและดับไป สาม สาเหตุของทุกข์ ทุกขสมุทัย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สมุทัย หรือตัณหา ความอยาก เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ได้แก่ กามตัณหาความอยากได้ในสิ่งที่พอใจ เช่นอยากรวยอยากมีชื่อเสียง ภวตัณหาความอยากเป็นอยากมี เช่นอยากมีอำนาจอยากเป็นใหญ่ วิภวตัณหาความไม่อยากเป็นไม่อยากมี เช่นอยากหนีจากความจริงอยากให้สิ่งที่ไม่พอใจหายไป สี่ แนวทางดับทุกข์ นิโรธและมรรค ทุกขนิโรธ ความดับทุกข์ คือการละตัณหาให้หมดสิ้นไปจนถึงภาวะที่ไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นอีก ซึ่งก็คือ นิพพาน ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทามรรค คือแนวทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ได้แก่อริยมรรคมีองค์ แปด สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดชอบ สัมมากัมมันตะการกระทำชอบ สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะความเพียรชอบ สัมมาสติการมีสติชอบ สัมมาสมาธิการมีสมาธิชอบ ห้า สรุป ทุกข์ในอริยสัจสี่เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งกว่าความทุกข์ทางกายหรือใจแบบชั่วคราว แต่เป็นสภาวะแห่งความไม่สมบูรณ์ของชีวิต ซึ่งมีอยู่ในทุกคนทุกสถานการณ์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความทุกข์เกิดจากตัณหา ความอยาก และสามารถดับลงได้ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดหากเข้าใจทุกอย่างถูกต้องเราจะสามารถพ้นจากความทุกข์และบรรลุสภาวะแห่งความสงบสุขที่แท้จริงคือ นิพพาน สมุทัยในอริยสัจ สี่ สมุทัย สมุทัยสัจเป็นหลักความจริงข้อที่สองในอริยสัจสี่ซึ่งหมายถึงสาเหตุของทุกข์หรือต้นเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าสมุทัยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์และหากสามารถกำจัดสมุทัยได้ทุกข์ก็จะดับไปเอง หนึ่ง ความหมายของสมุทัย คำว่า สมุทัย สมุทัยสัจมาจากภาษาบาลี สมุทัย แซมุเดอะ ซึ่งหมายถึงต้นเหตุ การเกิดขึ้น การรวมตัวกันของสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดผลลัพธ์บางอย่างเมื่อใช้ในอริยสัจสี่สมุทัยหมายถึงสาเหตุของทุกข์หรือสิ่งที่เป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งหมดในชีวิตมนุษย์ สอง สมุทัยคืออะไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตัณหา ความทะยานอยาก เป็นสมุทัย หรือต้นเหตุของทุกตัณหาหมายถึงความอยากความต้องการการยึดติดในสิ่งต่างๆ โดยตัณหาสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภท ได้แก่ กามตัณหา ความอยากในกาม เป็นความอยากได้ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าพอใจ เป็นความต้องการในสิ่งที่ให้ความสุขทางกายเช่นเงินทองอาหารเสื้อผ้าบ้านรถยนต์ และอื่นๆ เป็นความหลงใหลในความรักกามารมณ์และสิ่งที่ทำให้เกิดความสุขทางกาย ภวตัณหา ความอยากมีอยากเป็น เป็นความทะเยอทะยานอยากเป็นนั่นเป็นนี่เช่นอยากเป็นคนรวยอยากเป็นผู้มีอำนาจ เป็นความยึดติดในสถานะความสำเร็จและความเป็นตัวตน เป็นความปรารถนาที่จะมีชีวิตยืนยาวไม่อยากตาย หรืออยากให้สิ่งต่างๆดำรงอยู่ตามใจปรารถนา วิภวตัณหา ความอยากไม่เป็น เป็นความอยากให้สิ่งที่ไม่พอใจหายไป เป็นความปรารถนาที่จะหนีจากความทุกข์เช่น อยากให้ความเจ็บป่วย หายไปอยากให้คนที่เกลียดหายไปจากชีวิต บางครั้งรวมถึงความปรารถนาในความว่างเปล่า หรืออยากให้ตัวเองหายไปไม่ต้องรับรู้สิ่งใด สาม ความสัมพันธ์ระหว่างสมุทัยกับทุกข์ สมุทัยเป็นเหตุของทุกข์หมายความว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามีหลักฐานมาจากตัณหาทั้งสามประเภทที่กล่าวมาถ้าไม่มีตัณหาทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นตัวอย่างเช่น ถ้าเรายึดติดกับเงินทองเมื่อสูญเสียเงินเราจะทุกข์ ถ้าเราหลงใหลในความรักเมื่อถูกทอดทิ้งเราจะเศร้า ถ้าเราอยากเป็นคนมีชื่อเสียงเมื่อไม่ได้รับการยอมรับเราจะผิดหวัง สี่ วิธีการดับสมุทัย เนื่องจากสมุทัยเป็นสาเหตุของทุกข์หากต้องการดับทุกข์ต้องดับสมุทัย โดยวิธีการดับสมุทัย ก็คือการละตัณหา ซึ่งสามารถทำได้โดยการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดหรืออริยมรรค ซึ่งเป็นหนทางที่พระพุทธเจ้าสอนให้ปฏิบัติเพื่อดับทุกข์อย่างแท้จริง และกามตัณหา ฝึกสติให้รู้เท่าทันความอยาก พิจารณาว่าสิ่งที่เรายึดติดนั้นไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ปฏิบัติตามศีลเช่นศีลห้าหรือศีลแปดเพื่อควบคุมความอยาก และภวตัณหา ฝึกปล่อยวางไม่ยึดติดกับอัตตาตัวตน เข้าใจความจริงของไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ฝึกสมาธิและเจริญปัญญาเพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่เรายึดติดเป็นเพียงภาพลวง และวิภวตัณหา ฝึกยอมรับความจริงของชีวิต เข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดสามารถอยู่ได้ตลอดไป ปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้จิตใจสงบและปล่อยวาง ห้า สรุป สมุทัยในอริยสัจสี่หมายถึงสาเหตุของทุกข์ซึ่งก็คือ ตัณหา หรือความอยากตัณหานี้แบ่งเป็นสามประเภท ได้แก่กามตัณหาภวตัณหา และวิภวตัณหา ซึ่งเป็นรากเหง้าของทุกข์ทั้งปวงการดับทุกข์ต้องอาศัยการดับสมุทัย โดยการละตัณหาผ่านการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์ แปด หากเราสามารถลดละตัณหาและความยึดติดในสิ่งต่างๆได้จิตใจของเราก็จะสงบ และมีความสุขอย่างแท้จริง การเข้าใจสมุทัยเป็นจุดเริ่มต้นของการพ้นทุกข์และนำไปสู่หนทางแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นิโรธความดับทุกข์หมายถึงภาวะที่พ้นจากทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงหรือ นิพพาน นิโรธในอริยสัจ สี่ นิโรธ การดับทุกข์เป็นข้อที่สามในอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนาอริยสัจสี่ประกอบด้วย ทุกข์ ความจริงแห่งความทุกข์ สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธ การดับทุกข์ มรรค หนทางสู่การดับทุกข์ ในที่นี้นิโรธหมายถึง การดับทุกข์ หรือภาวะแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ ซึ่งหมายถึงการดับตัณหา ความอยากความยึดติด ที่เป็นต้นเหตุของทุกข์ให้หมดสิ้นไป ความหมายของนิโรธ นิโรธ นิโรธ แปลว่า การดับ หรือ การระงับ ในบริบทของอริยสัจสี่นิโรธหมายถึง การดับทุกข์โดยสิ้นเชิง ซึ่งเป็นผลจากการดับสมุทัย ตัณหา เมื่อไม่มีตัณหาก็ไม่มีทุกข์การดับนี้ไม่ใช่เพียงการระงับชั่วคราวแต่หมายถึงการดับทุกข์อย่างเด็ดขาด ไม่กลับมามีอีก นิโรธไม่ได้หมายถึงความตายแต่หมายถึงการปลดเปลื้องจิตใจออกจากพันธนาการของกิเลสตัณหาและอวิชชา ซึ่งเป็นรากเหง้าของทุกข์เมื่อบุคคลสามารถละวางความยึดติดได้โดยสมบูรณ์ก็จะเข้าถึง นิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะสูงสุดของนิโรธ ลักษณะของนิโรธ การดับตัณหาโดยสิ้นเชิงนิโรธเกิดขึ้นเมื่อบุคคลสามารถละตัณหาได้อย่างสิ้นเชิงไม่ถูกครอบงำด้วยความอยากอีกต่อไป ไม่ใช่การทำลายล้างแต่เป็นการปลดปล่อยนิโรธ ไม่ได้หมายถึงการทำลายชีวิตหรือโลกแต่เป็นการปลดปล่อยจิตให้หลุดพ้นจากพันธะของตัณหา เป็นสภาวะที่สงบเย็นและไร้ทุกข์เมื่อบุคคลเข้าถึงนิโรธ จะไม่มีความทุกข์อีกต่อไปไม่ว่าทางกายหรือใจ เป็นภาวะที่เป็นจริงได้พระพุทธเจ้าแสดงว่านิโรธเป็นสภาวะที่สามารถเข้าถึงได้จริงไม่ใช่เพียงแนวคิด หรืออุดมคติแต่เป็นสิ่งที่ปฏิบัติให้บรรลุได้ด้วยการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนิโรธกับนิพพาน นิพพานเป็นสภาวะของนิโรธที่สมบูรณ์นิพพานแปลว่าการดับหมายถึงการดับกิเลสและตัณหาทั้งปวงเป็นภาวะที่ไม่มีความทุกข์ไม่มีความปรุงแต่งไม่เกิดไม่ดับและไม่ถูกครอบงำด้วยกิเลสอีกต่อไป นิพพานมีสองประเภทหลัก ได้แก่ สอุปาทิเสนิพพานนิพพานที่ยังมีขันธ์ห้าดำรงอยู่หมายถึงพระอรหันต์ที่ดับกิเลสหมดสิ้นแต่ร่างกายยังคงอยู่จนกว่าจะถึงวาระสุดท้าย อนุปาทิเสนิพพานนิพพานที่ไม่มีขันธ์เหลืออยู่หมายถึงพระอรหันต์ที่ดับขันธปรินิพพานแล้วไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป วิธีปฏิบัติเพื่อบรรลุนิโรธ การจะบรรลุนิโรธได้นั้นต้องอาศัยมรรคมีองค์แปดเป็นแนวทางปฏิบัติซึ่งประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิเห็นชอบเข้าใจอริยสัจสี่อย่างถูกต้อง สัมมาสังกัปปะดำริชอบมีความคิดที่ปลอดจากกิเลส สัมมาวาจาเจรจาชอบพูดจริงพูดดีพูดเป็นประโยชน์ สัมมากัมมันตะกระทำชอบประพฤติทางกายอย่างสุจริต สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบทำอาชีพที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวายามะเพียรชอบเพียรละบาปและเจริญกุศล สัมมาสติระลึกชอบมีสติอยู่กับปัจจุบันไม่หลงลืมตัว สัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบมีสมาธิแน่วแน่เพื่อให้จิตสงบ เมื่อบุคคลปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดอย่างเคร่งครัด ก็จะสามารถละตัณหาได้ และเมื่อไม่มีตัณหาก็ไม่มีทุกข์นี่คือการบรรลุนิโรธสรุป นิโรธในอริยสัจสี่คือการดับทุกอย่างสิ้นเชิงโดยการดับตัณหา ซึ่งเป็นต้นเหตุของทุกข์เมื่อตัณหาหมดไปทุกข์ก็หมดไปเช่นกันการเข้าถึงนิโรธหมายถึงการเข้าถึงนิพพานซึ่งเป็นสภาวะแห่งความสงบเย็นและหลุดพ้นจากกิเลสโดยสิ้นเชิง การจะบรรลุนิโรธได้ต้องอาศัยการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดอย่างเคร่งครัดเมื่อปฏิบัติได้สำเร็จบุคคล ก็จะเข้าถึงสภาวะที่ไร้ทุกข์เป็นอิสระจากความยึดติด และการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา มรรคหนทางแห่งการดับทุกข์คือมรรคมีองค์แปด หรืออริยมรรคเป็นแนวทางปฏิบัติ ที่นำไปสู่การหลุดพ้น มรรคในอริยสัจ สี่ มรรคหมายถึงหนทางหรือแนวทางปฏิบัติ ที่นำไปสู่ความดับทุกข์มรรคเป็นข้อที่สี่ ในอริยสัจสี่ซึ่งเป็นหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา มรรคในที่นี้เรียกว่า อริยมรรคมีองค์แปดมรรคแปดซึ่งเป็นหนทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ที่นำไปสู่การพ้นทุกข์และบรรลุนิพพาน อริยมรรคมีองค์ แปด มรรคแปดประกอบไปด้วยแปดข้อซึ่งแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่คือศีล สมาธิและปัญญา หนึ่ง ปัญญา สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ เป็นหมวดที่เกี่ยวข้องกับความเข้าใจที่ถูกต้องและความคิดที่ชอบ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ การเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับอริยสัจ สี่ เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา เข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรม สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ มีความคิดที่ถูกต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีความเมตตากรุณา มีความตั้งใจที่จะละกิเลสเช่นราคะโทสะ โมหะ สอง ศีล สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ เป็นหมวดที่เกี่ยวกับศีลธรรมความประพฤติที่ดีงาม สัมมาวาจา การพูดชอบ พูดแต่ความจริงไม่โกหก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดคำที่เป็นประโยชน์ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ ประกอบอาชีพสุจริต ไม่ค้าขายสิ่งที่ผิดศีลธรรม เช่นการค้าอาวุธยาพิษมนุษย์ สิ่งเสพติด สาม สมาธิ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ เป็นหมวดที่เกี่ยวกับการฝึกจิตให้ตั้งมั่น สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เพียรละอกุศลกรรม สิ่งไม่ดี เพียรสร้างกุศลกรรม สิ่งดี เพียรรักษากุศลธรรมที่มีอยู่ สัมมาสติ การมีสติชอบ มีสติระลึกรู้ในปัจจุบัน เจริญสติในกายเวทนาจิตและธรรม สติปัฏฐานสี่ สัมมาสมาธิ การมีสมาธิชอบ ฝึกจิตให้แน่วแน่ในอารมณ์เดียว เจริญฌานสมาธิขั้นสูง นำไปสู่ปัญญาและการหลุดพ้น ความสำคัญของมรรค มรรคเป็นองค์ธรรมที่สำคัญ เพราะเป็นหนทางที่ทำให้บุคคลสามารถดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตที่ไม่สุดโต่งไปทางการปล่อยตัวตามกิเลส กามสุขัลลิกานุโยค หรือการทรมานตนเองเกินไป อัตตกิลมถานุโยค แต่เป็นหนทางสายกลางที่สมดุล การปฏิบัติตามมรรคแปดนำไปสู่ การละกิเลสและบรรลุธรรม การมีชีวิตที่เป็นสุขและสงบ การมีปัญญาและความเข้าใจชีวิตอย่างถูกต้อง การหลุดพ้นจากสังสารวัฏ สรุป มรรคในอริยสัจสี่เป็นแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่ความดับทุกข์ประกอบไปด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งแบ่งเป็นสามหมวดคือปัญญาศีล และสมาธิการปฏิบัติตามมรรคแปด จะช่วยให้บุคคลดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและนำไปสู่การพ้นทุกข์และบรรลุนิพพาน อริยสัจสี่นี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเป็นหลักความจริงที่อธิบายถึงปัญหา ทุกข์ สาเหตุของปัญหา สมุทัย วิธีแก้ปัญหา นิโรธ และแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหา มรรค หากนำหลักอริยสัจไปใช้ในชีวิตประจำวันจะช่วยให้เรามองเห็นสาเหตุของปัญหา และหาทางแก้ไขได้อย่างถูกต้องนำไปสู่ความสงบสุขในชีวิต